ครับผมครูเบนซ์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออกหมัดที่รัดกุมนะครับหมายถึงการออกหมัดโดยที่ป้องกันตัวเองไปในตัวที่มีช่องโหว่น้อยที่สุดนะครับเป็นยังไงไปดูได้เลยครับวิธีการที่เราจะออกหมัดคู่ต่อสู้นะครับเราต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราออกหมัดไปแล้วเนี่ยนะก็คือ basic ก็คือเราออกหมัดแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งคือตั้งการ์ดใช่ไหมเพื่อออกไปแล้วก็เขาสวนมามืออีกข้างหนึ่งเราจะป้องกันได้ basic ทั่วไปที่สอนกันตามมานะครับแต่เราจะออกอาวุธโดยที่ให้น้อยที่สุดโดยจะอ้างอิงจากของมวยสากลนะครับโอเคดูตั้งการ์ดนะทีนี้เราตั้งการ์ดเป็นปกตินะครับเวลาคู่ต่อสู้ชกมาใช่ไหมปกติเราก็จะบล็อกการ์ดใช่ไหมลองต่อยมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทีเนี้ยจังหวะที่เราจะออกอาวุธใช่ไหมครับเราออกอาวุธไปเราไม่ควรที่จะแบบออกอาวุธแล้วเปิดแล้วแขนข้างนี้ตกคือ basic ก็คือทั่วไปก็คือต้องออกอาวุธโดยที่มือนี้ตั้งการ์ดเอาไว้ด้วยใช่ไหมแต่ทีนี้เราเพิ่มขึ้นหน่อยก็คือเอาไหล่ขึ้นมาข้างบนคือปิดช่วงนี้ไปด้วยถ้าอย่างน้อยถ้าโดนโดนสวนหมัดเคาน์เตอร์มาอย่างน้อยก็โดนช่วงบนแต่ว่าช่วงปลายคางจุดกระทบต่อสมองก็ยังโอเคก็คืออาจจะไม่โอเคมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยนะโอเคดูนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับลองออกหมัดนี้สวนเป็นหมัดเคาน์เตอร์เข้ามานะลองดูปึ๊บ ใช่ไหมมันก็จะมีแนวแขนแนวไหล่ช่วยป้องกันในการรับเอาไว้ด้วยโอเคเหมือนกันหนึ่ง สองก็เหมือนกันปึ๊บข้างนี้ก็เหมือนกัน ลองสวนซ้ายดูนะปึ๊บ ใช่ไหมแนวแขนนี่จะปิดช่วงคางช่วงที่สำคัญที่สุดเวลาเราต่อสู้นะช่วงนี้คือช่วงที่สำคัญที่สุดไม่ควรให้ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับเพราะว่ามันจะกระเทือนถึงสมองถึงขนาดที่มีโอกาสสลบได้เลยนะครับโอเคลองดู ปึ๊บแบบนี้ ข้างหนึ่งปึ๊บแบบนี้เพิ่มการออกอาวุธคือการทำแบบนี้มันทำให้เมื่อยมันก็ใจว่ามันเมื่อยบ่าเมื่อยไหล่ก็จริงแต่ว่ามันช่วยป้องกันเราได้ก็ฝึกไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคอ่ะปึ๊บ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 ลองสวนกัน ปึ๊บกันปึ๊บกันประมาณนี้นะครับผมโอเคอีกเรื่องหนึ่งของคนคนกรณีคนที่ชอบ elbow walk guard แบบฟรีสไตล์ก็คือหมายถึงว่าคนที่ชินกับการแบบเป็น out boxer ใช่ไหมครับชอบเอาแขนข้างนี้ลงแบบฟรีสไตล์ใช่ไหมแล้วก็ชกคือไอ้กรณีแบบนี้มันทำได้มันใช้เหมาะสำหรับในการหลบหลีกได้ง่ายครับแต่ว่าตรงนี้นะตรงไหล่เราก็ควรที่จะยกขึ้นมาปิดปลายคางอยู่ตลอดนะลองดูปึ๊บข้างนี้การ์ดกันไว้ลองต่อยมาดู ปึ๊บอย่างน้อยๆเขาชกหน้ามันก็อยู่ตรงโดนตรงไหล่สามารถช่วยกันได้ถ้าขึ้นสูงมาหน่อยลองขึ้นสูงมาหน่อย ปึ๊บแบบนี้ยังไงก็ไม่โดนปลายคางแต่ก็เจ็บอยู่ดีนะครับลองดูปึ๊บ เห็นไหมเราปิดเขาจะเล็งช่วงปลายคางแต่เราปิดลองดูนะปึ๊บ นะฮะยังดีกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเข้าไปทื่อๆแล้วก็เอาไหล่ดันให้เขาชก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 บนนี้มันไม่ใช่นะครับเราเราใช้ผสมผสานในการหลบหลีกเข้าไปด้วยปกติสไตล์ out boxer นะปกตินะเวลาที่เข้าไปหาคู่ต่อสู้ยกไหล่กันเหนียวเอาไว้เวลาเขาต่อยมาลองต่อยมา ปึ๊บเขาก็ต้องโยกให้มันพ้นระยะหมัดใช่ไหมครับหมัดเขาไม่สามารถถึงตัวเราได้ตรงนี้แหละแล้วก็หาจังหวะสวนเข้าต่อไปลองดูต่อยมาเหมือนเดิมปึ๊บแบบนี้นี่คือแบบแบบที่หนึ่งนะที่จะสอนไว้ในสำหรับคนที่ชอบถนัดการแบบนี้นะครับดึงเอาไปข้างหลังอย่างที่สองไปทางขวามือตัวเองนะบิดโดยการที่บิดปลายเท้าแล้วก็เอี้ยวตัวโน้มตัวลงไปลองดูลองชกมาดูนะปึ๊บแบบนี้ปิดปลายคางกันพวกหมัดอัปเปอร์คัตที่จะเข้ามาตัวหัวไปข้างหน้าแล้วก็จังหวะที่เขาชักหมัดกลับแล้วก็กลับที่เดิมได้อ่ะลองต่อยมาดูปึ๊บแบบนี้ครับต่อยมา ปึ๊บดึงออก ปึ๊บ แบบนี้นะครับไปข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้าอันนี้คือปกติที่แนะนำแต่ยังไงก็การช่วยนี้ไว้ด้วยการใช้การ์ด outboxer เนี่ยมันหลวมอยู่แล้วแต่ว่าเราใช้การหลบหลีกขยับเพื่อที่จะให้ป้องกันตัวเองและปลอดภัยมากขึ้นก่อนที่เราจะออกอาวุธนะครับวิธีการฝึกซ้อมนะครับซ้อมกับกระสอบทรายเหมือนเดิมนะครับก็เวลาเราออกอาวุธใช่ไหมก็พยายามรัดกุมเก็บปลายเก็บคางยกไหล่ป้องกันเอาไว้เวลาออกอาวุธตลอดนะดูนะเอฟซ้ายปึ้งขวาปึ้งเหมือนกันหนึ่งสองใช่ไหมปึ้งปึ้งออกอาวุธป้องกันไว้ตลอดนะครับบิดหัวไหล่แล้วก็เนี่ยป้องกันไว้ตลอดซ้ายก็เหมือนกันนะครับดูตั้งการ์ดเก็บคาง ปึ้งปึ้งปึ้งซ้ายปึ้ง ซ้ายปึ้งปึ้งขวาปึ้ง ขวาปึ้งป้องกันไว้ตลอดเหมือนกันครับโอเคทีนี้เราออกออกเป็นชุดดูหนึ่งสองสามสี่ปึ้ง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  ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งประมาณนี้ก็ออกเป็นชุดโดยที่เราเก็บแบบนี้ตลอดพยายามจับเวลาเป็นยกแล้วก็ยกไหล่ให้เป็นนิสัยเป็นความเคยชินนะครับโอเคอย่างที่สองก็คือเวลาที่เราใช้ outboxer การลอยใช่ไหมก็เหมือนกันก็พยายามยกตัวนี้ไว้แล้วก็ยกไปข้างหลังแล้วก็เอียงไปข้างหน้าด้วยนะลองดูนะนี่ยกการ์ดไว้นะ outboxer ใช่ไหมนี่ ยกไหล่ไว้ออกอาวุธเหมือนกันปึ้งเก็บไว้ปึ้งเก็บไว้ปึ้ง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  ปึ้งปึ้ง ยกปึ๊บเก็บปึ้งยกไปข้างหลังปึ๊บเอี่ยวไปข้างหน้าเอี่ยวไปข้างหน้านะอ่าทางข้างปึ๊บขึ้นมาออกอาวุธกลับพร้อมกับยกแขนซ้ายด้วยดู แบบนี้ยกไหล่เอี้ยวไปข้างหลังปึ้งมาข้างหน้าปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เราไปดูการใช้งานดูเวลาที่ต่อสู้มันจะเป็นยังไงนะโอเคการป้องกันแบบทั่วไปก่อนที่บอกไปก็คือยกการ์ดทั่วไปปกติใช่ไหมแต่ว่าเราเพิ่มจังหวะการออกอาวุธในการสวนโดยที่เราปิดไหล่เข้าไปด้วยก็ทั่วไปเวลาเขาออกอาวุธมาเราออกอาวุธมา เออใช่เขาต่อยมาเต็มที่เลยนะลองดูปึ๊บเราชิงต่อยก่อนโดยการที่บิดไหล่แล้วก็ป้องกันออกอาวุธโดยการที่แบบนี้เอาไว้หรือไม่ก็เราออกอาวุธไปเลยแต่ว่าเราก็ปิดอย่างนี้ตลอด ปึ๊บปึ๊บก็จะกันลองออกอาวุธชกหน้าหมัดเคาน์เตอร์กลับดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเหมือนกันต่อยเขาตรงนี้กันเปลี่ยนไปเป็นการ์ดได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เราเข้าก่อนเขาเขาจะต่อยโดนหน้าเราเรายังพอที่จะยกไหล่กันไม่ได้แบบที่สองก็เหมือนกันก็บ็อกเซอร์ก็การ์ดรวมหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามขึ้นตรงนี้ไว้ลองชกมาเลยเต็มที่เลยยังไงกันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บลองชกเต็มที่แรงๆเลยหลบมันหลบได้อยู่แล้วเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาสอนต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ